ก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่เรานัดกันไว้นะ ก็ในส่วนของสกินอารัมนะครับ ลดสูงสุด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ มาดูอันแรกกันมา หนึ่งคูปอง เอ้ย ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก้า อันแรก อันที่สองไง อันที่สองไง อันที่สอง สามห้า อย่าบอกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ โกรธนะ โกรธนะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ้ย เอ้า ยาฮู เดี๋ยวไปเติมคูปองเพิ่มก่อนแป๊บ กลับเข้าสู่ในเกมเลยดีกว่านะครับ ก็ไปเติมมาละ ก็รอบนี้ผู้สนับสนุนเป็นน้องก้า ฮัลโหลสวัสดีครับ <laughs> ทำไมคุณ ทำไมคุณไม่เอาสกินนี้ครับ คุณตอบผมสิ นะ อืม ตามนั้นแหละ มันก็เลยเติมมาในรหัสผมครับ ตามนี้นะ ก็ในส่วนของนี่นะ รหัสเรานะครับ Sea Maiden นะ อารัมนะครับ เขาบอกว่าหุ่นสวยมาก อืม พี่คิวสัตเขาลงอยู่นะครับ ก็ประชาสัมพันธ์นิดนึง วันที่สิบสองใช่ไหมก้า สิบสองมี มีอะไรนะ เซ็นทรัลเวิลด์ป่ะ ที่ไปเล่นน้ำอ่ะ ใช่ป่ะ อืม ก็อย่าลืมไปเล่นกันได้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าในประกาศเขาประกาศลงหรือเปล่านะ โดยปกติก็ควรจะเขาจะน่าจะ น่าจะใส่ประกาศในช่วง ช่วงสุดท้ายของไอเนี่ย อืม พวก creator โบนัส พวกไอเนี่ยเขาน่าจะใส่ป้ายประกาศไว้ในช่วงนี้เหมือนกันนะครับ เพราะเดี๋ยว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 เราออกเกมเข้าเกมใหม่ในช่วงจบเกมให้ดูแล้วกันนะครับ ว่ามันมีป้ายประกาศของไปเที่ยวในส่วนของ Central World ด้วยเนาะ Central World ใช่ไหม เออ ประชาสัมพันธ์ให้นึงให้นิดนึงก็แล้วกันนะครับ ไปเปิดอารัมกัน
The festival of the sea will never end,
น
just like the roaring waves,
ี่ โหหุ่นอย่างดีเลย ก้า
ceaseless and eternal.
อย่างขาว <laughs> ขาวจัด นี่ครับคร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูเกมกันดีกว่านะครับ Let's go do
Life originates
กลับเข้าสู่ในเกมกันเลยดีกว่านะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นในส่วนของอารัมนะ รู้สึกว่าผมจะมาอัดช่วงหลังเพราะว่ามันกระตุกนะครับ ก็เลยต้องอัดใหม่แล้ว frame rate มันก็ไปอยู่ตรงนั้นเหมือนเดิม แต่ในคลิปน่าจะหกสิบแล้วนะ อืม ถ้าที่เราดูในตาเปล่านะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ พวกคนอื่นเขาก็เดินชิวกันนะ เนี่ย
They say every color on earth
คนอื่นก็โดนหกสิบเฟรมนะ ครับ สังเกตดีๆ เนาะอืม
can be found on the sand.
ประมาณนี้ประมาณนี้ แต่เลขเราอาจจะบั๊ก ก้า นี่นะครับ จังหวะนี้เพื่อนผมก็มา แล้วผมก็ลาดไปอย่างทันใจ เผื่อใครสงสัยว่าอารัมทำไมมันแรงนะครับ มันปรับมานะ สักพักแล้วนะครับ แพทล่าสุดใช่ไหมก้า หรือมันปรับมาแพทก่อนหน้านั้นอีก ขอบใจมาก นี่แหละคุณ คุณ คุณเนี่ย คุณไม่ตั้งใจ <laughs> คุณ คออะไร เจ็บคออะไร คออะไรนะ ไอ้เนี่ยไอ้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 อย่าล้อเลียนกูตอนกูปวดขาเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปเล่น น้ำกันใช่ไหม
Every year at this moment,
เดี๋ยวผมจะไปซัก ผ้าเลยนะ
I put on the ceremonial
ก็พากไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อย
join
ไอ้นี่ค่อยซักไปด้วย อัพคลิปไปด้วยแล้วกัน เพราะว่า
dancing to honor
อัดเสียงแป๊บเดียว สิบกว่านาที โห โหจังหวะนี้ <laughs> ใครจะรอดก็รอดเถอะ แต่กล้ารอดนะทุกคน เดี๋ยวมันจะมีอยู่ช็อตหนึ่งอะที่ทุกคน analyze yourself ทุกคนเลย จริงนะ คือพลาดทุกคน จะได้มาก แล้วผมก็ถามเพื่อนผมนะ ว่ามันเอา เอส คิว มาทำไม ผมรู้แล้ว
เลนกลางของเราถูกโจมตี
สรุปได้ใช้ใช่ไหม เอส คิว เนี่ย ได้ใช้ใช่ไหม
Life
โอ้โห แล้วมึงจะไปกดเขาตอนเขาเลือดเหลือครึ่งทำไม มึงไม่กดเขาตอนเลือดเหลือสามสิบวะ
ว่า damage มันไม่พอไง
โอ้โห damage มันไม่พอหรอวะ มึงเล่นหล่อเลี้ยวนะ มึงไม่เอา flicker มาด้วยซ้ำ Purify ก็ไม่มี นี่ครับจังหวะนี้นะครับ เวลาเราไอไอ ulti มันชื่อว่า snare นะครับ ถ้าเผื่อใครอยากรู้ว่า ulti อารัมมันเรียกว่าอะไรนะ คือผมไม่ได้พูดเล่นนะเว้ย ulti อารัมมันเรียกว่า snare นะ จริงๆ เออ เพราะว่าผมเล่นเล่นมันหนักอยู่เมื่อก่อนผมก็เล่นบ่อยนะ อืม ประมาณนี้ครับประมาณนี้ก็ลาดในส่วนของ Abyssal Dragon ได้นะ เราไม่รู้ภูมิใจดีหรือเปล่านะ แต่อารัมอ่ะ เวลาจะเข้า fight ทุกครั้งดูในส่วนของ ulti เราทุกครั้งนะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องเข้าก็ได้นะ แต่ตัวมันอ่ะดีอย่างหนึ่งนะ มันรี ถ้าจำไม่ผิดมันรี mana ได้ใช่ป่ะก้า ใช่ไหม มันรีกับ creep ได้นี่ใช่ป่ะ หนึ่งถ้าหนึ่งมันชน creep แล้วมันรี mana ได้ด้วยนะครับ ผมไม่แน่ใจนะ เผื่อใครรู้ก็มาตอบให้ผมทีนะครับสำหรับ main อารัมนะ ส่วนตัวมองว่า skin มัน
The unending current
ใช้ได้ไหมก็ดูตามเอฟเฟกต์นะครับ แต่ผมชอบในส่วนของไอ้น้องน้องเสือป่ะ สรุปมันคือเสือหรือสิงโต มันคือสิงโตใช่ไหมหรือเสือ จังหวะนี้ยังไงครับ ในส่วนของด้านะเขาอยู่ในด้าแล้วก็จับไปเลยนะครับ เพื่อให้เพื่อนก็เซิงไปนะ นี่นะ แล้วมันกด เอ คิว ด้วยนะเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ในตาผมฝาดไม่รู้นะ สรุปไอ้หน้าด้านี่มึงกด เอ คิว ปะกะ
ป่าครับ
ขอบคุณนะที่มึงตอบกูไง
เข้าไปเมื่อไหร่
เฮ้ย มันก็ต้องกดอย่างนั้นอยู่แล้วพี่ชายมันเล่น RoV อะพี่ชาย จังหวะนี้เราก็จะค้ำป้อมนะครับ เพราะว่า creep เลือดเหลือนิดเดียวนะ ผมอยากให้เขาตีบ้านกันให้แตกนะ แล้วดูสิ่งที่พวกเขาทำกับผม ตีแตกอยู่ ตีกล้าตีอยู่คนเดียว มี อืม หยอกหยอกหยอกบีแจนก็ตีนะครับ เออตอนนี้มีบีแจน combo หมอลำซิ่งกันนะทุกคน combo ซิลิก้า
Can be found On the scales of
อย่างฮาเลยบอกให้ ปลาคาร์ฟวิ่งเขาเรียกว่าอะไรนะ combo ปลาคาร์ฟวิ่งคู่ใครนะ combo ปลาคาร์ฟวิ่งคู่ไอ้นั่นน่ะชานมไข่มุก ปลาคาร์ฟอยากกินชานมไข่มุก เพราะว่าซิลิก้าใช้ skin ชานมนะครับ อืม skin ชานมคือ skin ไทยป่ะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ เอ้ยน่าจะไต้หวันมั้ง ผมไม่แน่ใจว่าของ skin ไทยนี่มันนับเป็นกี่ skin อ่ะ ผมก็ลืมเหมือนกัน อืม แต่พี่ใจร้าวคอสน่ารักมากครับ skin <laughs> ชาชาไทยหรือชานมมากันสรุปมันคือชานมหรือชาไทย
ชานม
สรุปแล้วชานมนี่มันเป็นของเราหรือของไต้หวัน
Life originates from the ocean.
ของไต้หวันดิใช่ไหม เอ้ยชานมก็ชานมดิชาไต้หวันก็ชาไต้หวันดิใช่ปะ ถูกไหม มึงพูดถูกไหมหรือกูพูดกูกูพูดผิดวะ เออ เดี๋ยวเราจะมีช่วงทำพอดแคสต์นะครับรอเร็วนี้นะแต่ผมพยายามเก็บเงินซื้อคอมนะครับอยากทำพอดแคสต์
Professional costume.
ไม่รู้ไอ้กล้าทำหรือเปล่า
Once on my neck
ไม่เล่นเกมบ้าง
and always.
ทำอย่างอื่นบ้าง ก็
Since you're here,
เอาง่ายๆก็คือ
ถูกส่งออกไปแล้ว
คอนเทนต์หมด จริงๆมันก็มีเรื่อยๆแหละถ่ายกับไออัปเดตกันอะแต่ช่วงนี้ผมป่วยนะครับ จริงๆก็ป่วยอยู่นะสามวันละ ปวดตัวมากนะ ปวดขา ใช่
My tail?
ดูช็อตนี้ดีๆนะครับ เพื่อนผมอยู่ข้างหลัง ผม flick ไปหาเขาเพื่อนผม วิ่งมาเคลียร์ creep เดี๋ยวทุกคนจะสังเกตว่าผม <laughs> ดูมันทำ นี่คือผมเปิดไมค์คุยกับเพื่อนนะดูเสียงมันขำ ดูอันนี้คืออัดเสียงนอกรอบนะแล้วดูสิ่งที่มันขำ มันรู้ตัวมันว่ามันทำอะไรนะครับจริง ไอ้เหี้ย แม่ง คือคือกูก็อยู่ตรงนั้นอ่ะกูก็ฟิกไปแหละ แม่งก็ แม่งก็
An ally has been
ตาบอดหูหนวกบ้านใครวะไอ้เหี้ยเล่น skin นั้น
Slayer
อพอคลิปเลย
Life
ใช่ไหมไอ้มันมันคืออพอคลิปปะวะหรือมันเป็นไอ้นี่วอวะไอ้นั่นวอเฉยๆมันไม่ใช่อพอคลิปทุกคนถ้าอพอคลิปต้องอีก skin หนึ่ง
ของกูอโพคาลิป
ใช่เหรอของอันเนี้ยนะ
เอออโพคาลิปตอนตอนนี้มีมีสามสามตัวแล้วเหลือเหลือ
อะไรเหลือสองตัว
Leo, even though
เวเลสยังไม่มาเลยเวเลสไม่มาเลยเนี่ยเนี่ยมึงละเมอเวเลสเนี่ยทุกคนแม่งแซวยันลูกบวชกูบอกให้ skin เวเลสอะร้อง เอาง่ายๆนะ skin เวเลสแม่งมีประเด็นสอง skin นะจริงๆ skin นี้ก็ยังโดนแซวกูบอกให้ไอไอไอกราเซตกราเซตเบลก็โดนแซวใช่ไหม skin ไอ skin อพอคาลิปที่แม่งหลุดมาเป็นปีแล้วอะหลายปีแล้วนะ ไอ้เหี้ยดู combo ไอ้ combo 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 ปลาคาร์ฟกับไอ้นั่น ชานมไข่มุก จับเลยจับ auto คือจะสังเกตว่าเวลาเรากด snare แล้วเพื่อแล้วฝั่งตรงข้ามเขาโดดไปเนี่ยมันจับโดนไหมก็คือจับโดนนะครับ
ยังไม่พร้อม
อืม มันเป็นแอนิเมชันที่แบบ อืมนั่นแหละ ก็เพิ่มโอกาสในการหนีเยอะแต่เพื่อนเราอยู่ไงครับ
I was
เก็บได้นะ
the ocean.
ประมาณนี้ประมาณนี้คือพากไม่นาน แล้วเหมือนเพื่อนผมจะเตือนว่าน้องวิบเขาอยู่บนนะครับ แต่ผมเดินช้าผมก็ด่าว่าที่มึงไม่เห็นตัวกูจริงหรือตัวกูเดินช้าหมายเลย
ยังไม่พร้อม
แล้วมาบ่นด้วยนะดูมัน แต่มัน analyze yourself นะ อ๋อช็อตนี้ไหมที่กล้าบอกว่ามันโดดไม่โดนนะ กู กูเอาตัวถูมัน ไอ้เจ้ากว่ามันจะตาย คือมัน jungle นะวิปถ้าผมจะไม่ผิดวิป jungle นะทุกคนเผื่อใครไม่รู้นะ
They say every
น้องวิปมัน เก่งนะ
color on earth can be found on the scales of fish.
ปรับปานี่ ปรับมาถ้าถ้าไม่ใช่ carry ดี พี เอส ดวลกับมันนะ แต่ถ้าเป็นเอ่อเป็นพวก carry ไอ้นั่นไอ้พวก burst damage ล้วนนะครับ ต้องวัด ถ้ามัน มี
Every year at this moment,
ถ้ามัน ออกดูดใจอ่ะ
I put on ceremonial
อันตรายยังไงมันก็กินเราครับ
and join the people by the shore, dancing to honor
แล้วมันยิ่งเป็น jungle เนี่ย
sea god.
มันหลอกมันออกสายลด cooldown ได้อยู่แล้ว จะแบบ มันไปทะลึ่งบ้องแบบออก Soul Reaver อย่างเงี้ย เขาไม่ออก Firestorm Bow อย่างเงี้ยอันตรายอีกเข้าไปอีก เพราะเขาอาจจะไปออกของอะไรนะของ
The unending currents
ตีเร็วชิ้นอื่น นี่ดูเพื่อนผมห้าวสรุปมันคือ Apocalypse ใช่ไหมอืม
ใช่
ตอนนี้มีนาตาย่ามี มีลอเรียว เวเลสนี่เป็นปีแล้วยังไม่มาสักทีรอเป็นชาติ สรุปเขาจะหยิบมาทำ skin ไหม skin นั้น เนี่ยครับเก้าๆมันนี้นะเราวิ่งไปจับในป้อมเลยก็ได้ครับคือตัวเรามัน คือหลังจากที่เขา buff มาผมส่วนตัวนะส่วนตัวมองว่าฮิวกับ creep เร็วขึ้นแต่ช่วง late game เราออก amulet อยู่แล้วครับนี่จังหวะนี้ผมกันให้เพื่อนนะครับกันน้องชานมนะแต่เหมือนจะมีคนน้อยใจช่วงต้นเกมว่าผมเดินไม่กันให้เขานะครับ <laughs> ก็มัน Thunderbird มามันวิ่งไม่ทันอ่ะบางจังหวะมันกันทันก็จริงอ่ะแต่บางจังหวะมันกันไม่ทันก็ได้ปะ เออเราก็ไม่ได้หลอกเพื่อน เพื่อนก็ไม่เชื่อเราครับ แล้วดูจังหวะนี้น้องวิปนะเพื่อนก็สงสัยว่าแล้วทำไมเราเดินไม่ออกครับ คือคุณดูใต้เท้านะเขามีเลนนะ แล้วผมไม่แน่ใจว่าเลสมัน combo คู่กับ skill หนึ่งหรือเปล่านะที่มันมีไอ้ Loose Cannon ที่มันหล่นลงมาจากใต้เท้าไอ้เวลาเขายิงโดนเราอะครับมันจะหล่นตรงตรงตรงเท้าเราเลยนะครับเขาปรับใหม่เนาะส่วนตัวมองว่าดี
They say every color on earth
วิปปรับมาใหม่ดี เราต้องรอดูอีกทีบิวที่ดีที่สุดก็ต้องรอดูไปสัก เดือนกว่าๆจะเห็นบิวที่ดีที่สุดของมันนะครับ แล้วช็อตนี้ก็เป็นในส่วนของ เอ่อยอนกับดีแจนก็อยู่ข้างหลังมันยีน่าก็อยู่นะครับจังหวะนี้ผมจับเลยนะ นี่เดี๋ยวเราไม่ analyze yourself นะเห็นได้เราเก่งนะนี่เห็นนะ แล้วดูดิ เวลาผมเห็นเพื่อนผมฆ่าทีไรผมนึกว่าเพื่อนผมกด execute ตลอดเลยไอช็อตหน้ามังกรที่มันมียอนอยู่ข้างหลังนี่มึงกด execute ไหมก้า
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
กด ขอบใจมากเพื่อน
ไอ้แค่ไม่ไม่โดนยอนเฉย
แล้วโดนใครวะ
กดแต่ไม่
มาโดน คือมึงเข้าไปไดใช่ไหม แล้วดูช็อตนี้นะครับ ทุกคนจะสังเกตว่าเราเดินไม่ออกนะ เราเราเดินหนีเขาไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาแรงนะ วิปเขาเริ่มมานะครับ เขา triple kill ช็อตนี้แหละที่เราพลาดกันนะครับ แต่หลังจากนี้ก็ไม่มีละพลาดกันแค่ช็อตเดียวเพราะว่าทุกคนมันไม่อยู่นะ เหลือผมคนเดียวอะ ไม่รู้ไปไปไหนกันหมด มิ่ง
แต่รอมึงฝั่งของแม่น้ำเลย
เอาจริงดิ
ไม่ไม่
มึงเอาจริงดิ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้โห ถามจริงเหอะ ก็คือไปตายหลังจากที่แบบได้ดากันแล้วนะ แม่งเอ๋ย
ถอย
พอคุณพ่อซื้อยา คุณพ่อไม่ซื้อมาเมื่อวาน ก็เลย เจ็บขามาก เจ็บแบบ เดินได้แต่ยกขาไม่ได้นะ มันก็เลยประมาณนี้แหละ จริงก็กินยาก็หายแล้ว อืม สรุปมันเป็นเส้นยึดใช่ไหมก้ากูอะถูกปะ
ประมาณ
เส้นยึดนี่มันไม่ได้เป็นบ่อยป่ะ มันเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวมันก็หายถูกป่ะ
ถอย
ประมาณนี้ครับ ก็ส่วนตัวมองว่า เออ มันก็เล่นได้นะ แต่เอฟเฟกต์มันอาจจะจางหน่อย ผม ผม ผมชอบอย่างหนึ่งเวลากดสองเวลาโยนไปอ่ะ มันจะมีน้ำกระเซ็นแบบ
Painted patches over skin are part of the festival costume.
เป็นเหมือน สีแบบ สี ม่วง
And my neck are so hard to draw.
สีฟ้าเฉดม่วงครับประมาณนั้น
Oh,
ส่วนตัวมองว่า เออมันก็ดีอ่ะ
Winter,
มันก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะฮะ
did you
อืม ถือว่าโอเค ผมไม่แน่ใจว่า skin นี้มันจะไปในธีมในส่วนของใครจะสังเกตในส่วนของ skin เซฟเฟล่าที่เป็น skin ที่เสกแมงกะพรุนบ้าง อันนี้ก็เป็นในส่วน ของเสก
When I touch the sea,
ปากกระทงล่ม
I feel an indescribable connection,
ปากกระทงล่มเวอร์ชั่นน้องเสือวิ่งชน
as if the ocean itself welcomes me.
ไม่ใช่วิ่งชนอยู่วิ่งตะคุบ
Even the most
แต่รอบๆตัวของอารัมนี่มันจะเป็นในส่วนของหอยนะครับ เราวิ่งไปซัดเลยนะจังหวะนี้ พอเราเดือดอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้นะ ก็ คร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนของอารัมนะตานี้ ส่วนตัวมองว่า ตัวมันอะ ได้ไม่ยากเลย ขอแค่โยนสองโดน จริงๆ โยนดัก โยนโดน ถือว่าดี
Leo.
เพราะสองมันใช้ได้บ่อยนะครับ เพราะว่ามานามันรู้สึกว่ามันลดอัตราการใช้มานาด้วยมั้งผมไม่แน่ใจนะ แล้วก็รีมานาจากคีปด้วยนะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับแล้วดูเอฟเฟกต์มันดีจางจาง แต่ผมชอบจังหวะสุดท้ายที่มันขึ้นเป็นวงปึ้งนะ ผมไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็น ไม่น่าจะปึ้งปึ้งของไอ้นั่นแหละ น่าจะเป็น เอ้ย ปึ้งเหมือนกันเป็นฟองน้ำก้า จังหวะสุดท้ายอ่ะ เออ จังหวะสุดท้ายเป็นฟองน้ำขึ้นมากลมๆ คร่าวๆก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ในส่วนของอารัมนะ อืม คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ ส่วนตัวมองว่าก็ไม่แย่นะอารัมนะ ก็ เอ พี ครั้งแรกกับเรานั่นเองนะครับ ก็ในส่วนของอารัมเนาะส่วนตัวมองว่ามันก็โอเคนะ ตัวมันดีอยู่นะครับ
The festival of the sea will never end, just like the roaring waves,
ก็ประมาณนี้ ชอบเอฟเฟกต์สุดท้ายอะแต่อาจจะติด
ceaseless and eternal.
ช่วงที่ โยนหนึ่งกับเออโยเสือตะปบสองรอบ แต่รอบที่สามก็คือโอเคอยู่ เจ็ดคะแนนเจ็ดคะแนน คร่าวๆก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ นี่นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวดูไอเทมผม ไอเทมก็ตามเดิมนะครับ ของอารัม standard อารัมเนาะ คร่าวๆก็ประมาณนี้ ก็ในส่วนของงานวันสงกรานต์นะครับ วันที่ สิบสอง เมษายนเจอกันที่คอนเสิร์ต ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ก็ในส่วนของ RoV เนาะอืม รู้สึกว่าเขาแจกไอ้สร้อยนั่นด้วยใช่ไหมก้า ที่ว่ามันเป็นซองกันน้ำใช่ปะกับ wristband เนาะ เขาอัปเดตมาอีกรอบครับ เท่าที่ผมไปดูใน teaser เขาเปิดตัวอีกรอบเนาะ อืม ก็อย่าลืมไปเช็คกันด้วย ก็แล้วก็อย่าลืมลงทะเบียนด้วยนะครับ มันมีกี่วันนะก้าสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าป่ะ หรือกี่วัน มีสิบสอง สิบสาม สิบสี่นะครับ อืม ในส่วนของอันนี้นะ อืม ก็นักร้องมาเยอะเหมือนกัน คร่าวๆก็อัปเดตคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ
The festival of the sea will never end, just like the roaring waves, ceaseless and eternal.
เอ่อ รูปแบบ เอ่อ ในส่วนของโมเดลเขาปั้นมาดีนะ ส่วนตัวมองว่าหุ่นนาง slender ครับ เพียวมาก น่ารักมาก ติดอย่างเดียวเลย เอฟเฟกต์จาง กล้าเห็นเอฟเฟกต์ตอนกูป่าปะ มึงเห็นปะ อ้าว มันจางไหม มันจางนะครับ มันจาง ก็หวังว่าทางทีมงานจะปรับให้มันเข้มขึ้นกว่านี้นะ หรือไม่รู้ว่ามันเป็นตามธีมของมันหรือเปล่า ตาม Maiden หรือเปล่านะครับ ตามซี Maiden หรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็ คะแนนเอาไป เพราะมันอยู่ระดับ prestige ใช่ไหม สี สี skill ไม่ค่อยเข้ม เอาไปแค่ หกจุดห้า อ่ะ ปัดให้ก็ได้ เจ็ด โอเค โอเคไหม เจ็ดก็ไม่ได้แย่ ถือว่าเล่นได้ เมนอารัมเก็บก็ดี ไม่เก็บก็ได้ แต่มันลดสูงสุด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็มาลุ้นกันก็ได้นะครับ อืม คร่าวๆมานี้กันก็ชอบกดไลค์ด้วยช่วยกดแชร์ กด subscribe จะเป็นแรงใจก็ทำคลิปมากครับ ส่วนจะเป็นคลิปใดแบบนั้นก็ฝากติดตามนะ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน จริงๆที่เราจะไม่ให้ต่ำกว่า หก เพราะว่าสังเกตดีๆนะครับ ในส่วนของโมเดลเขาปั้นดี แล้วก็ในส่วนของข้างหลังเนี่ย เห็นเป็นในส่วนของตู้ปลา เห็นไหม อืม สวยนะ สวยนะ โมเดลปั้นมาโคตรดี เห็นแมงกะพรุนข้างหลังสองอันนะ โคตรดีเลย เสียอย่างเดียว ไม่ชัด เอฟเฟกต์ไม่ชัดแค่นั้นเอง แต่ ulti ชัดใช่ไหมก้า ตอนจับอะเห็นหรือเปล่า ฮะ แต่จางใช่ไหม ใกล้เคียงกับใกล้เคียงกับ skill เอ๊ะใกล้เคียงกับ skin แบบไม่มี skin เลยใช่ไหมใกล้เคียงกันเลยใช่ปะ โห ก็ นั่นแหละครับก็ภาวนาให้ทีมงานเขาปรับให้สีมันเพิ่มขึ้นหรือแสงเพิ่มขึ้นหรือแบบให้มันเข้มขึ้นนะครับหวังว่าจะปรับนะเพราะมันอยู่ในระดับ Prestige นะครับ อืม หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับก็ชอบกดไลค์ด้วยชอบกดแชร์กด subscribe จะเป็นแรงใจทำคลิปแม่ครับส่วนจะเป็นคลิปต่อไปนะฝากติดตามนะวันนี้ฝากไว้นะครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน จ้าเน่ ปัตตาเน่ ส่วนรูป splash art นี่เอาไปเลยเต็มสิบนะครับ แต่โดยรวมต้องเจ็ดนะ